จานนี้สิ
โอ้ท่านเล่น เดี๋ยวเออ จะทำอะไร
แล้วก็คือคนดินเล่นไง
ไม่เล่น
ฮะ
ไม่มีอะไรเล่น
ไม่ได้ไม่มีอะไรเลย
อ๋อ ยา ออกไปทำไมวะ
ก็นี่ไงมาดู
ไม่ต้องไป
ดินตรงเนี้ยก็ไม่
มาเข้าไป
ไอ้มิ พามิอย่าไป
เดี๋ยวของ
ออก
เอามันมันไม่มีทางออกแล้ว
แล้วมันเข้าไปได้ไง
มันกระโดดไง
พามิออกมา ลองเถอะอ๋อนั่นไงมันตามตรงนั้น
ตรงไหนอ๋อตรงนั้นน่ะ ไม่แต่มันเข้าตรงนู้น
เออ
มันกระโดดมาตรงนั้นพี่เห็น
อ๋อมันมีมีที่กระดูก ออกก็ได้
มึงเสร็จบ่มึงไม่มีทางออก
ตอนนี้ฉันว่าต้องมีคนมาเลี้ยงแล้วล่ะนี่คือบ้าน บ้านบ้านใหม่ของกล้อง
บ้านฉันนั่น ฮะอยู่กันตีนะสันไม่ใช่ มันเป็นบ้าน
บ้านตาลอย
ใช่
วันนี้ตาลอยต้องเลี้ยงแน่นอน
ใช่ ไม่มีทางออก
ว้ายสมน้ำหน้า ว้ายสมน้ำเขา อย่าไปฉี่บ้านเขาเด้อ
มันจะเป็นมันนอนเล่น
บ้านพระเจ้าเขาเด้อ
เขาจะกำลังจะสร้างบ้าน
เดี๋ยวเอ้านั่นคือบ้านของมันเหรอ
เอาตรงนี้มันจะเป็นบ้านมันเหรอ อะไรครับเนี่ยบ้านคนนะ
หมาหมาบ้านไหนมาอยู่บ้านคนได้